ดูดวงชาวราศีเมถุน ผลวันที่สิบมกราคมนรกขุมใหญ่รออยู่ ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนานรกขุมใหญ่รอท่านอยู่แล้วนะผมไม่ใช่ท่านนะครับศัตรูคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะผมเราไม่ได้ไปทำบาปทำกรรมนะครับนรกจะมารอเราได้ไง นะผมแต่ท่านในที่นี้ก็คือใครบางคนที่เข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีนะผมเหยียบย่ำนะครับดูถูกเหยียดหยาบกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสี นะผมนรกขุมใหญ่รอเขาอยู่แล้ว การพลิกเปลี่ยนแปรผันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะผมคนเรานะครับกรรมติดจรวดนะครับรวดเร็วขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตานี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ การวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่น The Magician สายยานทวยเทพ นำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะแพ้พ่ายดวงชะตานี้เป็นที่รักของเทพเทวดา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามีเกณฑ์ชะตาทะเลาะวิวาทกับใครบางคนเพราะฉะนั้นดวงนี้ พร้อมที่จะปะทะพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดี ด้วยบุญกุศลวาสนา นะผมรออย่างเดียวตกตำแหน่งบุญนะผมตกตำแหน่งบุญเมื่อไหร่จะบุญจะมานะผมทำไปเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวบุญก็มาเบิกบุญไปเรื่อยๆอธิษฐานจิตไปเรื่อยๆ แต่เทมเปอเรนต์บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น สิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มเดอะซันปักธงรอ เตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง นะผมโอกาสทองเข้ามาแล้ว จัดหนักจัดเต็ม ราชาถือดาบเกิดความตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังไม่หยุดหย่อน ดวงชะตานี้ทำตามกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณทุกอย่างมีกฎ ครับตรงไปตรงมากล้าได้กล้าเสียปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณเบื่อหน่ายรู้สึกอึดอัดอดทนอดกลั้นก็ต้องต่อสู้กันต่อไป โชคชะตาบุญกุศลวาสนาให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นปิดวาจาให้เงียบนะผมดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงชะตานี้จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยบุญกุศลวาสนา นับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จ ชิงไหวชิงพริบเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านแน่นอนมีดดาบปักเต็มหลัง ครับใครบางคนแพ้พ่ายมาลายหายไปสิ้น ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ นะครับผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว สังเกตในโชคชะตาเมื่อถึงเวลาคาบุญใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ นะครับผมบุญกุศลวาสนาจะส่งผลหนุนนำ นะครับผม แล้วผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองไปเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทส่งคลิปให้ นะครับผมส่งคลิปให้ นะครับผมขอให้ท่านจำชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาต่อกันยาวๆครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาชาวราศีกันประจำเดือนนี้ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกันจะได้สัมผัสกับพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆ คลี่คลายออกมาอย่างชัดเจน หลังจากที่ผ่านช่วงเวลาแห่งการปรับตัวและการเรียนรู้มาอย่างยาวนาน พลังงานของเดือนนี้จะเน้นไปที่การเก็บเกี่ยวผลที่ได้หว่านไว้ การสร้างความมั่นคงให้กับสิ่งที่ได้สั่งสมมา และการเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ท่ามกลางบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองปลายปี ชาวราศีกันจะพบว่าตนเองกำลังยืนอยู่ณจุดที่สามารถมองย้อนกลับไปดูความก้าวหน้าที่ผ่านมา และวางแผนสำหรับอนาคตที่กำลังจะมาถึงได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ด้านการงานและอาชีพการงาน ในด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกันได้แสดงความสามารถและทักษะที่สั่งสมมาได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะความละเอียดรอบคอบ และการวางแผนที่เป็นจุดเด่นของคุณ จะได้รับการยอมรับอย่างชัดเจนในช่วงนี้ หากคุณทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ อาจพบว่ามีโครงการสำคัญที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ หรืออาจได้รับมอบหมายให้ดูแลงานที่ท้าทายความสามารถมากขึ้น ตัวอย่างเช่น พนักงานฝ่ายบัญชีที่เป็นชาวราศีกัน อาจได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบการปิดงบประจำปี หรือพนักงานฝ่ายขายอาจได้รับเป้าหมายพิเศษในช่วงปลายปี แต่แม้จะดูเป็นแรงกดดัน แต่กลับเป็นโอกาสที่ดีในการแสดงศักยภาพ และสร้างความประทับใจให้กับผู้บังคับบัญชา สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว หรือเป็นฟรีแลนซ์ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีงานเข้ามาหนาแน่น โดยเฉพาะงานที่ต้องการความละเอียดรอบคอบ และความแม่นยำสูง อาจจะเป็นโครงการที่ได้รับมอบหมายตั้งแต่กลางปี และกำลังจะต้องส่งมอบในช่วงนี้ หรือเป็นลูกค้าใหม่ที่ต้องการบริการก่อนสิ้นปี คุณอาจรู้สึกว่าเวลาไม่เพียงพอ แต่ด้วยความสามารถในการจัดการเวลาและลำดับความสำคัญที่เป็นเลิศของชาวราศีกัน คุณจะสามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างราบรื่น อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการทำงานหนักเกินไป จนลืมดูแลสุขภาพ การพักผ่อนให้เพียงพอ และการจัดสรรเวลาอย่างสมดุล จะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงกลางเดือนอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นการได้รับการเลื่อนตำแหน่ง การได้รับโบนัสประจำปีที่น่าพอใจ หรือการได้รับข้อเสนองานใหม่ที่น่าสนใจ นักออกแบบกราฟิกที่เป็นชาวราศีกัน อาจได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมทีมในบริษัทที่ใหญ่กว่า หรือครูอาจารย์อาจได้รับการพิจารณาให้เป็นหัวหน้าแผนก หรือหัวหน้าฝ่าย สิ่งสำคัญคือการพิจารณาโอกาสเหล่านี้อย่างรอบคอบ ชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ เพราะบางครั้งโอกาสที่ดูดีในตอนแรก อาจมีข้อแลกเปลี่ยนที่ต้องคิดให้รอบคอบ ปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการวางแผนสำหรับปีหน้า การทบทวนเป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปี และประเมินผลว่าบรรลุเป้าหมายไปแค่ไหน จุดไหนที่ประสบความสำเร็จ และจุดไหนที่ยังต้องพัฒนา การวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมา จะช่วยให้คุณวางแผนสำหรับปีหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นักการตลาดที่เป็นชาวราศีกัน อาจใช้เวลานี้วิเคราะห์ข้อมูลแคมเปญที่ผ่านมา เพื่อวางกลยุทธ์ใหม่ หรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์ อาจทบทวนโครงการที่ทำมาทั้งปี เพื่อเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ด้านการเงินและทรัพย์สิน ด้านการเงินในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ค่อนข้างเป็นบวก โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน อาจมีเงินเข้ามาจากแหล่งที่คาดหวังไว้ ไม่ว่าจะเป็นโบนัสประจำปี เงินส่วนแบ่งจากโครงการที่สำเร็จ หรือเงินรายได้จากงานพิเศษที่ทำสั่งสมมาตลอดปี พนักงานขายที่เป็นชาวราศีกัน อาจได้รับค่าคอมมิชชั่นก้อนใหญ่จากยอดขายสะสมตลอดปี หรือผู้ที่ลงทุนในกองทุน อาจพบว่าพอร์ตการลงทุนมีกำไรน่าพอใจในช่วงสิ้นปี อย่างไรก็ตาม ด้วยบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองปลายปี การใช้จ่ายก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของขวัญให้คนที่รัก การเดินทางท่องเที่ยว หรือการเข้าร่วมงานสังสรรค์ต่างๆ สิ่งที่ชาวราศีกันควรระวัง คือการใช้จ่ายอย่างมีสติ และไม่ปล่อยให้อารมณ์เทศกาลครอบงำจนใช้เงินเกินตัว การวางแผนงบประมาณสำหรับการใช้จ่ายในเดือนนี้ จะช่วยให้คุณสนุกกับช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง โดยไม่ต้องกังวลกับภาระทางการเงินในปีหน้า ตัวอย่างเช่น หากคุณวางแผนจะซื้อของขวัญให้คนในครอบครัวและเพื่อนฝูง ควรทำรายการและกำหนดงบประมาณไว้ล่วงหน้า เช่น จัดสรรเงิน สามพัน บาทสำหรับของขวัญพ่อแม่ สองพัน บาทสำหรับพี่น้อง และ หนึ่งพัน บาทสำหรับเพื่อนสนิท การมีแผนการใช้จ่ายที่ชัดเจน จะช่วยป้องกันการซื้อของโดยไม่จำเป็น หรือการใช้เงินเกินงบที่ตั้งไว้ ช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเล็กน้อยที่ไม่ได้คาดคิด เช่น รถเสีย เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านชำรุด หรือค่ารักษาพยาบาลที่ต้องจ่ายเพิ่ม วิศวกรที่เป็นชาวราศีกัน อาจพบว่าคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทำงาน เริ่มมีปัญหาและต้องซ่อมหรือเปลี่ยนใหม่ หรือผู้ที่มีรถอาจต้องเปลี่ยนยาง หรือทำบำรุงรักษาประจำปี การมีเงินสำรองฉุกเฉินที่เพียงพอ จะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้โดยไม่กระทบต่อแผนการเงินหลัก ผู้เชี่ยวชาญทางการเงินมักแนะนำให้มีเงินสำรองอย่างน้อย สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายประจำ และเดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการตรวจสอบว่าเงินสำรองของคุณเพียงพอหรือไม่ สำหรับการลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการทบทวนพอร์ตการลงทุน และปรับสมดุลหากจำเป็น หากคุณมีเป้าหมายทางการเงินระยะสั้นที่ต้องการใช้เงินในช่วงต้นปีหน้า เช่น เงินดาวน์บ้าน หรือค่าเล่าเรียนบุตร อาจพิจารณาย้ายเงินจากการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง มาเป็นตราสารหนี้ หรือเงินฝากที่มีความมั่นคงมากขึ้น นักบัญชีที่เป็นชาวราศีกัน อาจใช้โอกาสนี้ศึกษาตัวเลือกการลงทุนใหม่ๆ หรือพิจารณาเปิดบัญชีออมทรัพย์พิเศษที่มีดอกเบี้ยสูงกว่า การวางแผนและการจัดการเงินอย่างมีระเบียบ จะช่วยให้คุณเริ่มต้นปีใหม่ด้วยฐานะการเงินที่มั่นคงมากขึ้น ด้านความรักและความสัมพันธ์ ในด้านความรัก เดือนนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งความอบอุ่น และการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น บรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองปลายปี จะช่วยเสริมสร้างความรู้สึกที่ดี และทำให้ชาวราศีกันเปิดใจรับความรักได้มากขึ้น สำหรับชาวราศีกันที่โสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เปี่ยมไปด้วยโอกาสในการพบปะผู้คนใหม่ๆ โดยเฉพาะในงานสังสรรค์ปีใหม่ งานเลี้ยงของบริษัท หรือการรวมตัวของเพื่อนฝูง อาจมีคนที่น่าสนใจเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะผู้ที่มีลักษณะเป็นคนจริงจัง มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน และให้ความสำคัญกับความมั่นคงเช่นเดียวกับคุณ ตัวอย่างเช่น โปรแกรมเมอร์สาวที่เป็นชาวราศีกัน อาจพบกับนักลงทุนหนุ่มที่มาร่วมงานเปิดตัวสตาร์ทอัพของเพื่อน หรือครูหนุ่มอาจได้พบกับสถาปนิกสาวในงานแต่งงานของเพื่อนร่วมงาน สิ่งสำคัญคือการเปิดใจและกล้าที่จะก้าวออกจากโซนความสบายของตัวเอง ชาวราศีกันมักจะระมัดระวังและใช้เวลานานในการเปิดใจให้ใคร แต่เดือนนี้พลังงานรอบตัวจะช่วยสนับสนุนให้คุณกล้าแสดงออกมากขึ้น หากมีคนที่สนใจเข้ามาทักทาย อย่าเพิ่งปิดกั้นด้วยความเย็นชา หรือท่าทีที่เข้าถึงยาก ลองเปิดโอกาสให้การสนทนาและการรู้จักกันลึกขึ้น คุณอาจจะประหลาดใจว่าคนที่คิดว่าไม่ใช่แบบของตัวเอง กลับมีเสน่ห์และความลึกซึ้งที่ไม่เคยคาดคิด ช่วงกลางเดือนอาจมีการสารภาพความรู้สึก หรือการเปิดเผยความชอบที่มีต่อใครสักคน หรืออาจมีคนมาสารภาพรักกับคุณ พยาบาลสาวที่เป็นชาวราศีกัน อาจได้รับการแสดงความรู้สึกจากแพทย์หนุ่มที่ทำงานด้วยกันมานาน หรือนักข่าวหนุ่มอาจกล้าบอกความรู้สึกกับช่างภาพสาวที่ชื่นชอบมานาน การตอบรับหรือปฏิเสธด้วยความจริงใจและความเมตตา จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายสามารถก้าวต่อไปได้อย่างมีศักดิ์ศรี ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือการพัฒนาความสนิทสนมให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับคนที่กำลังทักทายอยู่ การใช้เวลาร่วมกันในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เช่น ไปดูหนัง ไปทานอาหาร หรือเดินเล่นในสวนสาธารณะ จะช่วยให้คุณได้รู้จักกันมากขึ้น โดยไม่มีแรงกดดัน อย่าเพิ่งเร่งรีบให้ความสัมพันธ์ก้าวหน้าเร็วเกินไป การสร้างรากฐานที่มั่นคงด้วยความเข้าใจและความไว้วางใจ จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนมากกว่า การเร่งรีบไปสู่ความผูกพันที่ยังไม่พร้อม สำหรับชาวราศีกันที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่ง และอบอุ่นยิ่งขึ้น บรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองปลายปี จะช่วยให้คุณและคู่รักมีเวลาพิเศษร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการไปทานอาหารค่ำ การเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆ หรือเพียงแค่ใช้เวลาอยู่บ้านด้วยกันอย่างอบอุ่น คู่รักที่เป็นชาวราศีกัน อาจวางแผนเดินทางไปพักผ่อนที่ทะเลหรือภูเขาในช่วงสิ้นปี เพื่อหลีกหนีความวุ่นวายของเมือง และใช้เวลา สองต่อ สอง หรืออาจจัดงานเลี้ยงเล็กๆที่บ้าน เชิญเพื่อนฝูงมาร่วมฉลอง ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ทั้งระหว่างคู่รัก และเพื่อนฝูงไปพร้อมกัน อย่างไรก็ตาม ความกดดันจากงานและภาระหน้าที่อื่นๆ อาจทำให้คุณมีเวลาให้คู่รักน้อยลง หรือมีอารมณ์เครียดที่อาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ สถาปนิกชายที่เป็นชาวราศีกัน อาจต้องทำงานล่วงเวลาเพื่อส่งมอบโครงการก่อนสิ้นปี ทำให้มีเวลาให้แฟนสาวน้อยลง หรือครูสาวอาจเครียดกับการปิดเทอม และการประเมินผลนักเรียน จนบางครั้งพูดจากับแฟนหนุ่มด้วยน้ำเสียงที่แข็งแกร่งเกินไป การสื่อสารอย่างเปิดเผย ถึงความกดดันและความเครียดที่ต้องเผชิญ จะช่วยให้คู่รักเข้าใจ และให้การสนับสนุนกันได้ดีขึ้น ช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องเล็กน้อยที่ต้องคุยกันให้ชัดเจน เช่น การวางแผนเกี่ยวกับการใช้จ่ายในเทศกาล การตัดสินใจว่าจะไปเที่ยวกับครอบครัวฝ่ายไหนในช่วงปีใหม่ หรือเรื่องของอนาคตร่วมกันที่อาจยังไม่ได้ข้อสรุป การพูดคุยด้วยความจริงใจ และความเคารพต่อความรู้สึกของกันและกัน จะช่วยให้ทั้งคู่หาจุดร่วมที่ทุกคนพอใจได้ คู่รักที่คบกันมานาน อาจต้องคุยกันเรื่องการก้าวต่อไปในความสัมพันธ์ เช่น การมั่นหมาย การแต่งงาน หรือการมีลูก ความชัดเจนในเป้าหมายร่วมกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์มีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น สุดท้ายแล้ว ถือได้ว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกัน จะได้สัมผัสกับความสมบูรณ์ในหลายด้านของชีวิต ความพยายามที่สั่งสมมาจะเริ่มเห็นผล และโอกาสใหม่ๆกำลังจะเปิดกว้างในปีหน้า การรักษาสมดุลระหว่างการทำงานหนัก การดูแลสุขภาพ และการใส่ใจความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง จะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน